ชาลอต
น่ารักจ๋า
เป็นขวัญหูให้แม่สักนิดหนึ่ง เดี๋ยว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 พ่อพ่อยังไงพ่อ
เขาว่าไง
พ่อบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
พ่อ เอ็ม
ยังไง
พ่อมีพิรุธ
เขาแอบปกป้องป่ะ
ยังไง
เมื่อกี้เขาบอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พ่อแต่บี้กำลังเคลียร์อยู่บี้บอกว่าพ่อขอนิดนึงขอนิดเดียวบี้บี้นะ แต่พ่อไม่ยอม
สภาพพี่เคลียร์ใครได้จริงๆแล้ว
แต่จริงนะ พูดใจนะชาลอตหนูอย่าคางเลยลูกพี่ไม่อยากให้หนูมาต่ำตมกับพี่เลยจริง
อะไรนะ ถ้าสมมติว่าชาลอตเอ๊ะมึงถ้าชาลอตคางเพราะมึงคืนนี้คืนนี้กลับไปเตรียมพิมพ์ใน TikTok เลย
ยังไง
ดูข้าวโพดดูข้าวโพดดูข้าวโพด
กูไม่พิมพ์ได้ไหม กูขอโทษตรงนี้เลยได้ไหม
จอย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 
เอ๊ะ พี่ยังไง
ของจริงตรงนี้ค่ะคุณชาลอตค่ะ
พี่ต้องเชียร์แล้วบ้างอย่าแม่ล็อกพ่อไว้เอง
ไม่หยุดด้วยนะไม่หยุดด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเดียวไม่ได้ อิงฟ้า พี่พูดถึงใจนะ
ว่า
ช่วยต่อชีวิตพี่หน่อยค่ะ อีเอ็มถ้าน้องคางนิดเดียวนะ
ว่า
คุณจะมีงานต่ออีกสามเดือน
เมื่อกี้พอชาลอตทางอ่ะเพื่อนพยายามหลอดยาหลอดยาหลอดทำได้ไหมอ่าเอาใหม่
อ่ะ
แต่ว่าชอบมาก
ใครอยากเห็นน้องอิงฟ้าคางขอเชียร์หน่อยสิ
ส่งใจให้อิงฟ้าด้วยครับ
ช่วยพี่หน่อยนะลูกช่วยต่อชีวิตพี่จริง เอานะหนึ่งสองสาม สอง สอง กูพูดจากใจนะ
ว่า
กูแม่งรักคนไม่ผิดจริง